Toyjoy USA นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปทาน Breakfast กันที่ Cannon Beach ชื่อร้าน Aura Fireside Restaurant นะคะ เมื่อสมัยก่อนนะคะ ร้านเนี้ยเขาชื่อ Log Cabin Restaurant นะคะ ก็ขาย Breakfast Lunch และก็ Dinner แล้วอยู่ๆเขาก็ปิดร้านไปเฉยๆนะคะ เปลี่ยนเป็นร้านใหม่ ก็ลองดูนะคะ ด้านในก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เพียงแต่เปลี่ยนเจ้าของใหม่เท่านั้นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่าอาหารของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
You guys like that
All right, thank you.
This sauce just in case.
Okay.
You guys good for the moment?
I think so. Thank you.
Yeah.
วันนี้นะคะ แดนเขาก็สั่งธรรมดานะคะ ก็มีแพนเค้ก มี sausage แล้วก็มี eggs นะคะ ส่วนอันนี้ก็ egg benedict นะคะ กับ hash brown นะคะ ก็เดี๋ยวจะลองทานดูนะคะว่าเป็นยังไง
How are we doing here? Everything working out just perfect?
Yep.
Awesome.
Thank you.
มาเริ่มทานกันเลยนะจ๊ะ ควันโขมงเลย ดูสิ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลย ลองดูนะคะ โอ้ยอิ่มมากเลยค่ะ อันนี้นะคะเราของแดงก็ทานนะคะแพนเค้กของต้อยก็เป็น Egg Benedict นะคะสองอย่างนี้แล้วเนี่ยรวมบิลออกมาแล้วเนี่ย36 เหรียญค่ะ ก็จัดว่าอยู่ในราคาที่ปกตินะคะ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยผ่านมาลองมาแวะทานดูนะคะ ที่Cannon Beach นะคะ ร้านชื่อ Aura Fireside Restaurant ค่ะ คลิปนี้ก็จบไปอีกแล้วนะคะ อีกมื้อหนึ่งToyjoy USA สวัสดีค่ะ